รัฐบาลไทยในงวดประจำวันที่ 1 กรกฎาคม ปี 2567 มาแล้วนะคะ ทุกคนค่ะเตรียมแคปหน้าจอให้ดี เพราะว่าเลขงวดนี้เด็ดมากนะคะ แล้วก็มีการท้ากับคุณผู้ชมไปแล้วว่า ถ้าเลขไม่มาจะทำ challenge ท้ากับคุณผู้ชมว่า จะไปนอนอยู่กองขี้ควายไลฟ์สดให้กับคุณผู้ชมได้ดูกัน อันนี้ถือว่าเป็นสีสันนะคะ เพราะว่าเราเคยทำแบบนี้มาแล้ว แล้วทุกคนชื่นชอบมากๆอ่ะ ไม่ให้เป็นการเสียเวลาเตรียมแคปหน้าจอกันค่ะทุกคนค่ะ งวดนี้ฟันที่ 3 นะคะ 30 34 และ 39 ตัวที่ขนลุกมาก ๆ เลยก็คือ 39 039 094 แล้วก็ 034 นะคะสำหรับงวดประจำวันที่ 1 กรกฎาคม 2567 ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ